สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสบายดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งผักสวนครัวครับ นี่ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าผักอิหยัง อันนี้คือสวนครัวแม่เฒ่าครับผม แล้วก็สิมีถั่วครับ มาเลาะเบิ่งก่อน อันนี้ผักหยังวะ ผักแพว <coughs> อันนี้ก็ผักแพวครับผม ผักก็สิประมาณนี้ครับเพราะ ผักบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่สารเคมีครับ ปลูกแบบธรรมชาติ อันนี้ก็ต้นบัวครับผม อันนี้ก็สวนอยู่บ้านเมียครับสวนแม่เฒ่า ผักสวนครัวครับผม จะสิมาเบิ่งผัก อันนี้เป็นผักอะไร ผักข้าวทอง หรือว่าผักผู้ข้าวครับผม แล้วเรามาเบิ่งนานนี่มาเบิ่งกันเนี่ยมันเป็นแปลงนะ อันนี้ก็หอมบัว ครับผม สะระแหน่โอ้โหผักมันจะผักน่ากินทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้สารเคมี ผักอย่างนี้ผักกวางตุ้งบ่วะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นผักชีใช่ไหม น่าจะใช่ ไทยเอิ้นผักชีไทย โอ้โหครับ สวยๆมีแต่อันสวยๆครับ อันนี้คือผักสวนครัว ถัดมานี่ครับเดี๋ยวจะมาดูแปลงนี้ โอ้โห แปลงนี้ก็สวยครับ สวยๆ โอเคครับ ถัดมาแปลงนี้ โอ้ยอันนี้เขาเรียกผักอะไรวะ ไม่รู้ อันนี้ก็มีครับผม อันนี้เราจะถัดมาแปลงนี้ครับผม อันนี้มันเป็นผักซื้อผักอะไร แปลงนี้ก็จะมีอันนี้ที่ เก็บไปแล้ว อันนี้ที่ยังไม่ได้เก็บครับ ต่อมานี้ แปลงนี้ก็ หมักแตงครับ น่าจะเป็นแตงร้านนะ ถัดมานี่ก็ถั่ว ถัดมานี่ก็ผักกาดอะไรอะ ผักกาดที่มันเป็นดอกดอก บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นผักกาดอิหยัง ครับ <coughs> อันนี้ก็คือสิอันนี้คือมาเก็บ ไป เฮ็ดอาหารแต่บ่ได้ถ่ายลงอันนี้มาถ่ายเบิ่งให้ สวนแม่เฒ่าครับผม ให้เบิ่งดูรอบๆ โอ้ โอ้เป็นด่านหนาอยู่เลย คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พอกันดีคลิปหน้าสวัสดีครับผม